สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เดี๋ยวมาถักต่อแขนกันนะคะ ลายที่แขนก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะทุกคนก็ถักเหมือนกับช่วงลายปกติ นะ เพราะว่าลายเราก็มีลายถักลายไขว้เรามีแค่ลายเดียวนะคะ ฉะนั้นลายที่แขนก็จะถัก แบบนี้ ง่ายๆเนี่ยค่ะ นะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน ความยาวแขน กับความยาวตัวเสื้อก็จะเท่าๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะถักริม ก็จะเริ่มจากตรงไหนดี เริ่มจากตรงนี้นะคะ สักหลักหนึ่งค่ะทุกคน สักหลักหนึ่งเริ่มจากด้านหลังมานะคะ ด้านหลัง ตัวเสื้อค่ะ เริ่มเลยนะ ตามลายไปเลยนะทุกคน ตามลายสลักหลักไปเลยนะ จำนวนหลักที่จะเพิ่มตรงใต้รักแร้ก็ให้เท่ากับอีกด้านหนึ่งนะคะนับ สมมติว่าเราถักข้างนี้ก่อนใช่ไหมเพื่อนก็ต้องนับ พอเพื่อนจะไปถักอีกข้างหนึ่งก็ต้องนับว่า หลักเสื้อ ที่เราถักข้างเนี้ยมันมีกี่หลักสมมติว่ามันมี50หลักเพื่อนก็ต้องลงให้มันได้เท่ากัน50หลัก นะคะเพราะว่ามันจะมี ช่องไฟให้เราลงตรง ด้านล่างนะคะก็ให้มันเท่ากัน ก้อยนับอีกข้างแล้วก้อยถักได้เสร็จหนึ่งข้างแล้วมัน มีทั้งหมดที่48หลักนะคะ ก็ต้องถักให้ได้จำนวนหลักเท่ากันนะ วนไปนะ สลับไปนะคะ เนี่ยถักวนไปนะทุกคน เดี๋ยวก็จะนับก่อนว่า ตอนนี้ได้เท่าไหร่เพราะเดี๋ยวมันจะมีช่องว่างตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงตัวขอบเสื้อด้านข้างค่ะ ที่เราจะต้องลงนะ เนี่ยพอจะมาถึงด้านข้างนี้แล้วก็นับตอนนี้ก็มีอยู่40หลักนะคะก็จะลงให้มันได้เพิ่มอีก8หลักนะคะ40ก็คือหาที่ลงนะทุกคน40 41 42 42แล้วก็อันนี้42แล้วก็42แล้วก็43แล้วก็ตรงนี้ลง44นะคะ44 45 45แล้วก็ลงเนี่ย หาที่ลงนะทุกคน ก็46ค่ะ47ลงอีกหลัก48ช่องว่างที่เพื่อนเห็นนะที่ถ้ามันลงได้ก็ลงเลยนะคะทั้งหมดก็ต้องมีทั้งหมด48หลักเท่ากันกับอีกข้างนะคะ คือเราดูตามช่องว่างช่องไฟที่เราจะลงได้ค่ะก็ลงไปนะคะ ก็โซ่3แล้วตรงนี้ก็จะต้องดันก็ จะต้องอ้อมก็อ้อมไป นะคะ ใครจะได้มากกว่าของก้อยก็ให้มันเท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ถักข้างไหนก่อนก็นับข้างนั้นว่าได้กี่หลักก็ลงไปให้เท่ากันกับข้างที่สองที่เราจะถักนะคะ เพราะมันจะมีช่องไฟให้เราได้ลงเพิ่มอยู่แล้วค่ะลงตรงไหนได้ก็ลงเลยหลังจากนั้นก็ถักวน ปกตินะคะสลับหลักวนไป นะจนกว่าจะได้ความยาว ที่เราต้องการนะก็คือให้มันเท่ากับข้างแหละ <laughs> ถ้าใครถักข้างนี้เป็นข้างแรกก็ไม่เป็นไรนะยาวๆชิวๆไปนะแต่ว่าถ้าใครถัก ข้างหนึ่งเสร็จแล้วมาถักอีกข้างแบบของก้อยนี่ก็ต้องนับหลักที่ถักได้ในข้างแรกแล้วก็ ดูความยาวแถว ของอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาเสื้อทำไมมันแขนสั้นข้างยาวข้างนี้ค่ะ ต่อได้ นะคะ รอบแขนมันถักไม่นานนะเพราะว่ามันมีหลักไม่เยอะมันงานถักวนรอบมันแป๊บเดียวค่ะ ไม่ได้ใช้เวลามากมันมีสองข้างก็จะ ขึ้นอยู่กับความขยัน <laughs> ทุกคน ขยันมากขยันน้อยก็ ขยันหน่อยก็จะได้ใส่เร็วขึ้นนะ ขยันไม่เท่าไหร่ก็จะช้านิดนึง แต่บางคนก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะ มีเวลามาก ก็ถักได้เร็วนะคะ แต่มีเวลามากถักได้น้อยก็มีค่ะทุกคน <laughs> บางคนอาจจะถักไว้หลายตัวอะไรอย่างงี้ไง ก็ไปโดดไปหลายตัวนั้นตัวนี้ก่อนเลยค่ะ ก็เป็นไปได้ แล้วก็นี่คือมันเป็นช่วงเวลาวันหยุดนะ วันนี้ก็คือวันหยุดค่ะ ก็ค่อยๆมาต่อคลิปให้ทีละส่วนทีละส่วนไปนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็เกือบจะครบแล้วค่ะ งานของก้อยก็เกือบจะสำเร็จแล้วนะก็ ตอนนี้ก็ถักแขนข้างนี้ อีกข้างให้มันเสร็จก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ถักให้ได้ความยาวที่ต้องการใช้ก็โอเคค่ะทีนี้ก็จะไปถักตัวใหม่ได้แล้วค่ะ ถ้าตัวนี้เสร็จนะ ก็ค่อยไปถักเสื้ออุ่นตัวใหม่ <laughs> ก็คือต้องถักให้เสร็จอะนะ ตัวแขนน่ะ แต่มันก็ใช้เวลาไม่มากอะแขนน่ะ แป๊บเดียว มันแล้วก็ลายมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนอะ ลายมันก็น่าจะถักได้เร็วนะคะ เนี่ยลงไปครับ ดูนะทุกคน หลักไหนถักแบบไหนนะก็ถักไปนะคะ อันนี้ก้อยดึงงานมาจากเสื้อตัวเก่านะทุกคน <laughs> เพราะอย่างที่บอกต้นคลิปค่ะ นี่เคยพูดไปแล้วเนาะ ว่าเราถักลายแขนทั้งสองข้างแล้วงานมันหนัก มันใส่แล้วมันไม่สบายตัวค่ะ ก็เลยรื้อมาถักใส่ตัวนี้เนี่ยค่ะ วนไปนะเอาอันนี้คือ อ๊บ นี้ก็ซ้ำไปไม่เป็นไร เพราะว่าเมื่อกี้เราก็ต้องตั้งใจซ้ำอยู่แล้วนะคะ ดันขึ้นนะ ปิดจบแถวนะ ตรงแขนเนี่ย ตรงที่ตัวถักแขนก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์เข็มนะทุกคน ก็จะเปลี่ยนตรงตอนเก็บถักปลายแขนน่ะ เก็บริมอ่ะ นั่นน่ะ ก็จะถึงจะเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็ถักใช้เบอร์ 5.5 ไปก่อน เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้ช่วงแขนด้านบนมันมีความแคบนะ ก็เลยใช้เข็มเบอร์ใหญ่เบอร์เดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็วนไป ถ้าวันนี้ขยันก็น่าจะได้ใส่ ก็คือไม่ได้ อาจจะยังไม่ได้ใส่ อาจจะซักก่อน ก็น่าจะเสร็จนะคะ กับเสื้ออุ่นลายไขว้ กับหนาวแรกของปี 2023 ของก้อยนะ ตัวที่2ยังไม่มีโปรเจกต์ค่ะ เอาตัวนี้ให้รอดก่อนนะคะ <laughs> เพราะตัวนี้ก็ต้องค่อยๆมาตามคลิปให้เพื่อนๆ ตามเก็บคลิปอะค่ะ ก็จะพยายามทำให้มันครบนะ คือถ้าลายมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วเรามีเวลาก็ได้อยู่นะคะ ที่เหลือก็จะมีเดี๋ยวค่อยไปตามเก็บเศษด้ายสอดซ่อนตัดเข้าอะไรก็ว่าไปในภายหลังค่ะ มันมีรายละเอียดงานให้เก็บอยู่แล้วในภายหลังนะ เนี่ยค่ะทุกคนถักต่อไปนะคะให้มันได้ความยาวที่เพื่อนต้องการนะ ถักกี่แถวก็ไม่รู้แหละไปดูเอาว่าอีกข้างก้อยก็ต้องมาดูว่าอีกข้างนี้ก้อยถักกี่แถว ไม่สวยนะ เนี่ยค่ะ ถักกี่แถวก็เราก็จะถักให้มันเท่ากัน ทั้งสองข้างนะคะ ไปถักวนไปนะ เนี่ย สลับไปคือลายมันไม่ได้มีอะไรมากทุกคนก็จะไม่ได้ทำให้ดูเยอะนะเดี๋ยวไปรวบทีเดียวตอนถัก ริมขอบแขนเลยนะคะ รวบรัดไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ ถักวนไปเลยจ้ะกับถักต่อแขนถักไปได้ความยาวแบบนี้แล้วก็ค่อยมาถักเก็บริมนะเนี่ยค่ะถักลงไปเลยถักลงไปจ้ะ